สวัสดี นักศึกษาวิชาทหารทุกนาย กับผมร้อยตรีอภิสิทธิ์หลอมกลาง ตำแหน่งครูวิชาผสมเหล่า ประจำรายวิชาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น วันนี้จะมาสอน การเข้าเฝือกชั่วคราว และการช่วยฟื้นคืนชีพ หรือการทำ CPR ความมุ่งหมายของรายวิชานี้ 1. เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหาร มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น 2. เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหาร สามารถปฏิบัติ 3. เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหาร นำความรู้ที่ได้ ไปถ่ายทอดเพื่อเป็นประโยชน์สืบไปครับ รายวิชาแรกการเข้าเฝือกชั่วคราว ประโยชน์ของการเข้าเฝือกชั่วคราวนั้น 1. เพื่อให้อวัยวะส่วนที่หักนั้นอยู่กับที่ 2. เพื่อลดการบาดเจ็บของอวัยวะนั้น 3. เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น และ 4. เพื่อการเคลื่อนย้าย ต่อไปจะเป็นการสาธิต การเข้าเฝือกชั่วคราว บริเวณท่อนแขนด้านบน ในกรณีที่แขนท่อนบนหัก ครับ การหักของกระดูกครับจะมี2ลักษณะ 1 คือการหักแบบเปิด หักแบบเปิดคือการที่มีกระดูกโผล่มา บริเวณผิวหนังของเรา มีเลือดออก นะในขั้นตอนนี้เราต้องทำการห้ามเลือดก่อนที่ทำการเข้าเฝือก 2 คือกระดูกหักแบบปิด กระดูกนั้นจะไม่ทิ่มออกมา บริเวณผิวหนังของเรานะครับแต่จะมีรอยช้ำๆกดไปแล้วเจ็บ ขั้นตอนแรกในการเข้าเฝือก เราต้องประเมินผู้ป่วยก่อน นะครับว่าเขากระดูกหักจริงหรือเปล่า โดยใช้หลัก 3P นะครับ1คือ pain คือการบาดเจ็บ หากเรากดบริเวณที่บาดเจ็บ หรือเราสงสัยว่ากระดูกหัก เขาเจ็บหรือเปล่าเช่นกรณีนี้กระดูกหักแขนท่อนบนผมกดไป
เจ็บครับ
เจ็บ ต่อไปคือ purple ปิดจุดโพล่า นะครับคือการ ตรวจสอบดูว่า อวัยวะส่วนปลายนะครับ เย็นซีดไหมนะครับถ้าหากว่าเย็นหรือซีดแสดงว่า บริเวณท่อนนี้นะครับอาจจะมี การหักจนทำให้เลือดไปเลี้ยง บริเวณอวัยวะส่วนปลายไม่ได้ และ3นะครับตรวจสอบ การชา ของอวัยวะ โดยการใช้ นิ้วมือของเรานะครับจิ้มบริเวณส่วนปลายในกรณีก็คือนิ้วครับแล้วก็ถาม ผู้บาดเจ็บว่ารู้สึกชาไหมเขารู้สึกไหมในกรณีนี้นะครับจะไม่รู้สึกนะครับจะชา นะถ้าหากว่า เราประเมินแล้วครบ3องค์ประกอบนี้ให้เราทำการเข้าเฝือกได้เลย ต่อไปเป็นวิธีการสาธิตการเข้าเฝือกชั่วคราวบริเวณ แขนท่อนบน วัสดุอุปกรณ์ อาจจะเป็นกระดาษแข็ง ถ้าหากไม่มี อาจจะเป็นไม้ เป็นไม้แผ่น นะครับซึ่งเราสามารถหาได้ในบ้านเรือน ในภูมิประเทศต่างๆนะครับจากนั้น เชือกนะครับอะไรก็ได้นะครับวิธีการทำนะครับ โดย ใช้กระดาษแข็งนะครับที่เรามีอยู่นะครับสอดเข้าไปบริเวณแขน ยัดเข้าไปบริเวณรักแร้นะครับ แบบนี้จากนั้น ใช้ผ้าที่เรามีอยู่พัน จะได้ลักษณะนี้ เมื่อเราใช้ผ้าพันแขนล็อกบริเวณแขนที่หักแล้วเราต้องใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งล็อกท่อนแขนกับลำตัว เพื่อไม่ให้แขนท่อนนี้มีการเคลื่อนไหว แบบนี้ เมื่อเราพันผ้าลักษณะนี้แล้ว จากนั้นก็คอยรถพยาบาลเพื่อทำการช่วยเหลือต่อไป ต่อไปเป็นการสาธิต การเข้าเฝือกชั่วคราวบริเวณแขนท่อนล่าง ขั้นตอนแรกต้องประเมินผู้ป่วยก่อน ว่าบริเวณแขนนั้นเจ็บหรือเปล่า นะครับถ้าเรากดไปแล้วเจ็บ นะแสดงว่าบริเวณนี้มีการหัก 2คือการประเมิน บริเวณอวัยวะส่วนปลาย ว่าเย็นซีดหรือไม่ และ 3ดูว่าบริเวณอวัยวะส่วนปลายนั้นชาหรือเปล่า ถ้าเราประเมินแล้ว เข้า3หลักเกณฑ์นี้แสดงว่าบริเวณท่อนแขนตรงนี้หักอย่างแน่นอน จากนั้นให้ทำการเข้าเฝือกได้เลย ต่อไปเป็นการสาธิตการเข้าเฝือกบริเวณแขนท่อนล่าง ขั้นตอนแรก ให้เราทำมือในลักษณะเหมือนอุ้มลูก โดยวิธีการก็คือ ประคองแขนท่อนล่างที่หัก พาดผ่านกึ่งกลางลำตัว ฝ่ามือประกบเข้ากับลำตัวและใช้อีกแขนหนึ่ง ประคองมือที่หักไว้ โดยเอามากุมบริเวณศอก จากนั้น ใช้ผ้าสามเหลี่ยม แบบนี้ วิธีใช้ก็คือ ใช้ผ้า สอดเข้าไปบริเวณ ท่อนแขนที่หัก โดยให้สามเหลี่ยมของผ้า อยู่บริเวณศอก จากนั้นนำปลายผ้าที่อยู่บริเวณ ฝ่ามือ พาดขึ้นไปบริเวณหัวไหล่และนำผ้าอีกข้างหนึ่ง พาดอ้อมบริเวณคอมามัดบริเวณ ท้ายทอย ด้านตรงข้ามกับแขนที่หัก จัดผ้าให้พอดี เมื่อทำได้แบบนี้แล้ว ให้รอรถพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไป ต่อไปเป็นวิธีการสาธิต การเข้าเฝือกชั่วคราวบริเวณ ขาท่อนล่าง วัสดุอุปกรณ์ คือไม้ที่หาได้ตามภูมิประเทศ อาจจะเป็นเหล็ก ไม้กวาด นะครับเท่าที่หาได้ จากนั้น เป็นเชือกเป็นผ้า เท่าที่หาได้ ต่อไปเป็นวิธีการทำ ขั้นตอนการเข้าเฝือกชั่วคราวบริเวณขาท่อนล่าง อันดับแรกก็คือการประเมินผู้ป่วยโดยใช้หลัก 3P 1 คือ pain เมื่อเราจับบริเวณที่มีกระดูกหัก จะรู้สึกเจ็บ 2 Polar ก็คือการตรวจสอบดูว่า อวัยวะส่วนปลายนั้นซีดเย็นหรือเปล่า ในกรณีที่เป็นช่วงขา ให้ถอดรองเท้าออก กดสิ่งที่ผูกมัดรัดตึง เพื่อให้เลือด ไหลเวียนได้สะดวก นะเมื่อเราประเมินดู บริเวณเท้าซีดเย็น จากนั้นให้ประเมินดูว่า มีอาการชาไหม ในตัว P ที่ 3 ก็คือ paresthesia ครับถ้าหากว่าเราจับไปนะครับโดยใช้มือจับ แล้วมีอาการชา แสดงว่าบริเวณขาท่อนล่างตรงนี้หักอย่างแน่นอน จากนั้นวิธีการเข้าเฝือกชั่วคราวให้หาวัสดุที่มีความยาวมากกว่าบริเวณขา จากวัดจากบริเวณ หัวเข่าถึงปลายเท้า ไม้ท่อนนี้สามารถใช้ได้ โดยไม้ท่อนแรกเนี่ย จะเอาวางลงบริเวณด้านล่างของอวัยวะที่หัก และใช้ไม้ อีก2อันนะครับประกบ ทางซ้าย และทางขวาของอวัยวะนั้น จากนั้นใช้ผ้า พันรอบบริเวณที่เรา ประกบไว้ เมื่อเราพันผ้าได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้รอรถพยาบาล แต่มีข้อเน้นย้ำ ในการพันผ้าไม่ควรจะพันแน่นจนเกินไป หรือว่าหลวมจนเกินไปถ้าหากว่าเราพันแน่นจนเกินไป จะทำให้เลือด มาเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายไม่ได้ทำให้ บริเวณอวัยวะส่วนปลายนั้น เสียหายอาจจะต้องถึงขั้นตัดขาตัดแขนได้เลย ถ้าหากว่าเราพันหลวมจนเกินไป จะทำให้ กระดูกที่หักนั้น ไม่ถูกการยึดจะทำให้เคลื่อนกระดูกนั้นเคลื่อนได้ และจะไปทำอวัยวะภายในให้เสียหายมากขึ้น ต่อไปจะเป็นการสอนการช่วยฟื้นคืนชีพหรือการทำ CPR การทำ CPR นั้น เราจะทำก็ต่อเมื่อ ผู้ป่วยอยู่ในสภาวะ หัวใจล้มเหลว หายใจไม่ได้ และล้มลง เมื่อเราเห็นผู้ป่วยล้มลง ตัวอย่าง ในกรณีที่เราเห็นผู้ป่วยวิ่งมา เราเอามือกุมหน้าอกแล้วล้มลง ขั้นตอนแรก เราต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะว่าตรงนั้นปลอดภัยหรือเปล่า อาจจะเป็นพื้นที่กลางถนน นะเราต้องเอาเขามาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยหรืออาจจะเป็นใต้อาคารที่มันชำรุดทรุดโทรม ให้เราประเมินก่อนว่าสถานที่ที่เราจะทำการช่วยฟื้นคืนชีพนั้นปลอดภัยหรือเปล่า จากนั้นให้เราประเมินผู้ป่วย ว่าเขา อยู่ในสภาวะ หัวใจล้มเหลวหรือว่าหายใจไม่ได้หรือเปล่าโดยการ ตบหน้าอกเขา และเรียกคุณคุณ คุณคุณ ถ้าหากว่าไม่มีการตอบสนอง ให้เรา เรียกเพื่อนหรือเรียกคนที่อยู่ใกล้เรามาหาเราเพื่อช่วยโทรหา1669และให้เราทำการ ปั๊มหัวใจโดยทันที จากนั้นเมื่อเราเรียกเพื่อนมาแล้วครับจากนั้นให้เพื่อนโทรหา1669เพื่อเรียกรถพยาบาลและแจ้งเหตุ
สวัสดีครับแจ้งเหตุครับแจ้งเหตุครับมีผู้ป่วยหมดสติครับวัยประมาณ35 ปีนะครับ เป็นลมหมดสติไม่มีชีพจรนะครับ ครับขอ รถมารับด่วนเลยครับตอนนี้ครับที่สนามศึกบ้านทุ่งพระครับ
ต่อไปก่อนที่เราจะทำการช่วยฟื้นคืนชีพหรือทำการ CPR เราต้อง ปลดมัดรัดตึงนะครับสิ่งที่มันยึด รัดอวัยวะต่างๆเช่นหมวก เข็มขัด เสื้อที่มันรัดจนเกินไป ต่อไปเป็นการวัดตำแหน่งที่เราจะกดหน้าอก ให้วัดจากกึ่งกลางลำตัว พาดไปจากนั้น วัดแนว ราวนม นะครับจากด้านซ้ายมาขวาหรือจากขวามาซ้ายเราจะเห็นจุดตัดกึ่งกลางตรงนี้ให้ใช้มือที่ถนัด วางสันมือลงไป และใช้มืออีกข้างหนึ่ง ประสานกัน แขนตึง หลังตึง ให้ท่อนแขน นะครับขนานกับ ลำตัวผู้ป่วย ให้กดลึก ประมาณ 5-6 เซนติเมตรความเร็วอยู่ที่ 100-120 ครั้งต่อวินาที ความเร็วประมาณเพลง สุกันทเรา หรือเพลงจังหวะหัวใจ ให้เรากด นะครับการกดจะมี2ลักษณะคือ 1 กดแบบไม่ต้องเป่าปากนะครับคือกดไปเรื่อยๆนะครับกดไปเรื่อยๆเลยนะในกรณีที่ ผู้บาดเจ็บนั้น ไม่ใช่ญาติเราหรือว่า เราไม่กล้าเป่าปากนะแต่ถ้าหากว่าผู้บาดเจ็บนั้นเป็นญาติของเราเช่นแฟนนะครับหรือใครก็ตามที่เราสามารถ เป่าปากได้นะครับให้ทำการเป่าปาก ในกรณีนี้เนี่ย เราจะสมมุติว่าเป็นผู้ป่วยที่เราไม่รู้จักนะครับแล้วก็เราไม่สามารถเป่าปากได้ครับก็ให้ทำการกดไปเลยครับ ในจังหวะ 100-120 ครั้ง ให้กดไปเรื่อยนะ ถ้าหากว่าเราเหนื่อย ให้เพื่อนอีกคนนึงนะครับสลับกับเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ารถพยาบาลจะมา ถ้าหากว่าเราปั๊ม จนเหนื่อยแล้วนะครับเราสามารถ สลับเพื่อนนะครับมาแทนเราได้